อยากดูสารคดีเต็มเรื่องแบบไม่มีโฆษณาคั่น โหลดแอป Doczilla เลย
Doczilla สตรีมมิ่งสารคดีบนทุกอุปกรณ์ของคุณ มือถือ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ ทีวี ดูสารคดีได้ทุกที่ทุกเวลา ทั้ง iOS และ Android
Doczilla, know the unknown.
ป่าฝนในอเมริกากลางนั้นคือที่กบดานอันแสนสำราญใจสำหรับสัตว์ที่น่าทึ่งชนิดหนึ่ง ค้างคาวนั้นเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเพียงชนิดเดียวที่สามารถบินได้อย่างชำนาญ แต่ท่ามกลางความสำเร็จบนอากาศ ค้างคาวมีวิวัฒนาการขึ้นมาอย่างเรียบง่าย เช่นหนูโอพอสซัมนี้ พวกมันอาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ซึ่งออกหากินในตอนกลางคืนที่ปรับตัวได้เมื่อเวลาผ่านไป สิ่งที่เคยเป็นขาในที่สุดก็กลับกลายเป็นปีก บัดนี้พวกมันออกล่าได้ทั่วป่า แต่การหาอาหารท่ามกลางความมืดมิดของค่ำคืนต้องอาศัยประสาทที่แม่นยำหลายประการ ค้างคาวหลายชนิดจะส่งเสียงความถี่สูงที่สะท้อนวัตถุกลับมา โซน่าอากาศที่เรียกกันว่า echolocation หรือการใช้เสียงสะท้อนหาตำแหน่งบ่งบอกถึงขนาด ขอบเขต และความเร็วของวัตถุอื่นๆ ค้างคาวบางชนิดนั้นใช้ echolocation และการดมกลิ่นเพื่อการหาผลไม้ในยามค่ำคืน ค้างคาวอื่นๆก็ใช้เสียงและสายตาเพื่อมองหาเหยื่อ และค้างคาวดูดเลือดที่โด่งดังก็ใช้ echolocation และประสาทที่ไวต่อความร้อนเพื่อออกหาอาหารในตอนกลางคืน ค้างคาวกว่า 900 สายพันธุ์เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกลุ่มที่หลากหลายที่สุดกลุ่มหนึ่ง และการปรับตัวอันน่าทึ่งอย่างหนึ่งที่ช่วยให้พวกมันประสบความสำเร็จก็คือการใช้ echolocation
I would love to be a bat.
เขาก็บอกว่า
I just would love to experience at least <laughs> once in my life how it is to fly, especially in the forest, to get around obstacles,
เธออยากจะ เป็นค้างคาว อยากได้ประสบการณ์เช่นนี้ครั้ง หนึ่งในชีวิต เรียนรู้วิธีบินโดยเฉพาะ ในป่า
feel and to
เรียนรู้การหลีกเลี่ยงเครื่อง
just get an impression of the forest at night.
กีดขวาง รู้สึกและสัมผัสป่าในยามค่ำคืน ดร.อลิซาเบธ คาลโกนั้นได้อุทิศชีวิตการทำงานให้กับการศึกษาค้างคาว
It's a fascinating challenge to work with bats because bats are very hard to study.
เธอบอก ว่าการทำงานกับ ค้างคาวนั้นเป็นความท้าทาย
They are active at night
เพราะว่าการ ศึกษาพวกมันทำได้ยาก
and they fly, so they're highly mobile, and so you need special equipment
พวกมันมี ชีวิตชีวาในตอนกลาง คืน คล่องแคล่ว และต้องอาศัยอุปกรณ์พิเศษเพื่อไข
to
ปริศนาของมันในความมืด
unravel some of their secrets in the dark.
ด้วยการใช้กล้อง2ตัวที่มีระบบ Multi-Flash และไมโครโฟนที่ไวเป็นพิเศษ เขาก็สามารถเก็บภาพและเสียงเพื่อศึกษาวิธีที่ค้างคาวใช้ Echolocation เพื่อหาเหยื่อ
Oh, please come closer. I would like to have a pursuit, please.
ไม่นานนัก เธอก็ได้ในสิ่งที่ต้องการ
Yes, yes. Oh, this was a catcher. With each wing beat, the bat produces one call.
เขาก็บอกว่าจังหวะการกระพือปีกแต่ละครั้ง
Chuk,
ค้างคาวจะส่งเสียงชัก
chuk.
ชักชักออก
As soon as the bat has detected the insect,
มา เมื่อมันตรวจพบแมลง แล้ว
producing more and more calls, tuck, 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 faster and faster,
ก็จะยิ่งส่งเสียงแบบ เดียวกันออกมาเร็วขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งมันไปถึงตัวแมลง
until it almost reaches the insect, it produces lots and lots of echolocation calls.
โดยทำเสียงแบบ นี้รัว ถี่ยิบ
Tuck, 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 brrrt. Yes, yes, yes. Oh, yes, yes, yes. It was beautiful.
มันเป็นภาพชีวิตที่เกิดขึ้นตลอดทั้งคืน
Yes. Oh, wonderful, wonderful.
ค้างคาวกินปลาใช้ Echolocation ด้วยวิธีการที่น่าทึ่งไปยิ่งกว่านั้น พวกมันจะอ่านระลอกคลื่นที่เกิดขึ้นเมื่อปลาขึ้นมาบนผิวน้ำ เมื่อได้เป้าหมายแล้ว ค้างคาวกินปลาก็จะโฉบลงไปคว้าอาหารมาได้
And the whole hunting sequence is just a few hundred milliseconds.
ขณะที่การตกปลาต้องอาศัยโซน่าและจังหวะอันแม่นยำ แต่ค้างคาวดูดเลือดกลับผสมผสาน Echolocation กับประสาทที่ไวต่อความร้อน เมื่อความมืดโรยตัวลงมา พวกมันจะใช้โซน่าและสายตาเพื่อตรวจหาเหยื่อ แต่จมูกของค้างคาวดูดเลือดนั้นทำหน้าที่เหมือนกับเครื่องตรวจความร้อน เป็นประหลอดวัดอุณหภูมิตามธรรมชาติที่สามารถตรวจจับจุดความร้อนของสัตว์ต่างๆได้ในบริเวณเส้นเลือดที่ไหลเวียนใกล้ผิวหนัง เป้าหมายของคืนนี้คือหมูป่าเพคคารีตัวน้อย พวกมันเคลื่อนตัวเข้าไปอย่างเงียบกริบราวกับหัวขโมยในยามค่ำคืน ฟันของพวกมันแหลมคมกระทั่งเหยื่อไม่รู้สึกถึงแรงกัด ค้างคาวดูดเลือดนั้นตรวจจับความร้อนมานานแสนนานแล้ว และบัดนี้เราก็มีกล้องที่สามารถทำได้แบบเดียวกัน
Going into a cave the first time with a thermal camera
คุนส์บอกว่าการเข้าไปในถ้ำพร้อมด้วยกล้องความ ร้อนเป็นครั้งแรก
just opens your eyes to a totally new world.
จะช่วยเปิดตาของคุณสู่โลกใหม่
See almost like little light bulbs on the wall of the cave,
ที่ ซึ่งคุณได้มองเห็นสิ่งที่เหมือนกับดวงไฟระยิบระยับบนเพดาน ถ้ำได้เห็น
to see bats
สิ่งที่ค้างคาว
do what they normally do without any intrusion from us by shining a light on
ทำ และพฤติกรรมตาม ธรรมชาติโดยที่เรา ไม่ต้องฉายแสงเข้าไปรบกวนพวกมัน
and observe their natural behaviors.
และนี่ก็เป็นสิ่งที่เราไม่
And this is something we've never been able to do before.
เคยทำได้มา ก่อน
Incredible.
Yeah. Focus just a little bit more there. That's great.
นักชีววิทยาเรื่องค้างคาว ดร.ทอม คุนส์
They're pretty alert this time of day, too.
ร่วมทีม กับเจฟแฟรงค์ที่ช่วยในการพัฒนาเทคนิคอันยอด เยี่ยม นี้
See the baby up there on its back rolling over? It's pretty incredible, yeah. And
กล้องความร้อนอินฟราเรดจะดักจับแหล่งความร้อนทั้งหมดได้อย่างง่ายดาย
yeah, look at the babies leaving little footprints on the wall there, too. Now that, see the
แม้แต่ความร้อนจากรอยมืออุ่นๆบนเพดานถ้ำที่เย็นเยียบ การทดสอบหลายครั้งแสดงให้เห็นถึงรายละเอียดของสัตว์น้อยใหญ่ในป่า เป็นโอกาสอันดีในการปฏิวัติความเข้าใจของเราเกี่ยวกับพฤติกรรมของสัตว์
So if you look at the corners of my eyes here, for example, it's much warmer right there because the skin's much thinner and there isn't a lot of circulation around my eyes.
เจฟ แฟรงค์แสดงให้เห็นถึงความ สามารถของกล้องด้วยการหันกลับมาหา ตัว เอง
Believe it or not, I don't have a mustache, but this looks cold here.
เขาอธิบาย ว่าเขาไม่มี หนวด
The reason for that is sweat tends to accumulate here
แต่ตรง นี้ดูเหมือนจะเย็น สาเหตุก็เป็นเพราะ
right above on my upper lip.
มีเหงื่อสะสมอยู่เหนือริม ฝีปากบน
Convection cooling causes that to get a little bit
ซึ่งทำให้มีความเย็นเกิดขึ้นเล็กน้อย
cooler here in my
ในเสื้อก็เช่นกัน
shirt because I've been sweating.
เพราะว่าเขามีเหงื่อ ออก
It's nice warm cave here.
ถ้าหากว่าเขาวางมือลงไปก็จะ ทำให้จุดนั้น
My hand on, I can line that spot up.
อุ่นขึ้นและมีรอยมือ
That leaves a handprint of my hand. And I've got a little bit of
เขาบอกว่าเขามีเครื่อง ดื่มอยู่ขวด
Gatorade here, and if I put that in my mouth, it makes it just
หนึ่ง และจะเทใส่ ปาก แม้จะไม่เย็น มากแต่ก็ทำให้เย็นขึ้นมาก
not too much cooler than the environment that I'm in my body, but it's a little bit cooler.
เล็กน้อย
Put it in my mouth, it's cooled my mouth down a little bit.
เมื่อเท ใส่ปากจะเห็นว่าปากเย็นลงนิดหน่อย
And if I don't drink particularly gracefully, you can see it coming down my face
และหากว่าเขาเท แบบไหลหกเลอะเทอะ ก็จะเห็นว่ามันไหลลงมาตามใบหน้า
and this next my cheek,
เขาจะแนบมัน กับแก้ม
down my cheek. And when we really crank the sensitivity of this camera up, you can see things
ทำให้แก้มเย็นลง และเมื่อเพิ่มความไวของกล้องนี้มากขึ้น
like the heated breath coming out of my mouth.
ก็จะเห็นเหมือนลมหายใจร้อนๆ พุ่งออกมาจากปาก
We're looking at temperature differences of about
ความแตกต่างของ
2 one-hundredths of a degree.
อุณหภูมินั้นประมาณเศษ2 ส่วน 100 องศาทีเดียว
These cameras require absolutely no light.
กล้องเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องใช้แสงโดยสิ้น เชิง
Literally so dark you can't see your hand in front of your face.
ถ่ายภาพ ได้แม้ในความมืดมิดชนิดที่ว่ามองไม่เห็น
These cameras will see the cave walls and
มืออยู่ตรงหน้า กล้องเหล่านี้ถ่ายให้เห็น ผนังถ้ำได้
bats in the cave walls and in flight
รวมทั้งค้างคาวบนเพดานถ้ำ
beautifully.
และค้างคาวที่กำลังบินอย่างสวยงาม
Oh, this is just unbelievable.
นอกเหนือจากภาพอันน่าตื่นตะลึงเหล่านี้ เมื่อนำไปเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ กล้องความร้อนยังช่วยบอกถึงจำนวนประชากรค้างคาวได้อีกด้วย คอมพิวเตอร์จะนับค้างคาวทุกตัวขณะที่บินออกจากถ้ำได้อย่างน่าอัศจรรย์
Yeah, no,
นักชีววิทยาเชิงอนุรักษ์ บลูสและคาโรลีน มิลเลอร์ ใช้อุปกรณ์ที่มีเทคโนโลยีชั้นสูงเช่นเดียวกัน ทว่าในงานวิจัยของพวกเขาก้าวแรกต้องอาศัยเทคนิคแบบเก่าซะก่อน
See if we got any other species.
พวกเขาดักจับค้างคาวด้วยกับดักพิเศษ ซึ่งมีเส้นไนล่อนบางๆที่โซน่าค้างคาวตรวจพบได้ แต่เมื่อค้างคาวพยายามบินหลบเพื่อหลีกเลี่ยงแนวเส้นด่านแรก พวกมันก็บินตรงเข้าชนกับแนวเส้นชุดที่สองแล้วก็ติดกับดัก
Look, we got another ghost face bat.
Oh man, what a neat bat. Look how interesting the face is.
Doczilla สตรีมมิ่งสารคดีระดับโลกภาคไทย ค้นพบสิ่งใหม่ๆ เพียง 79 บาท ที่ doczilla.com
Little folds and flaps.
Facial folds and so on, yeah. What a neat bat.
Wow. This is active, whatever it is.
ครอบครัวมิลเลอร์นั้นสนใจในเรื่องเสียงของค้างคาว เป้าหมายของพวกเขาก็คือการสร้างห้อง
37 even.
Tiny bat, 3.4 grams.
สมุดเสียงค้างคาวสำหรับค้างคาวทุกชนิดที่ล่าแมลงขณะบิน
Our first challenge
บรูซบอก ว่าความท้าทายแรกของเขาก็คือ
has been to catch the bat and match the face to the voice.
จับค้างคาว แล้วนำตัวมา เทียบกับเสียง
We're up to about 80% of these echolocating bats we can identify by their unique individual echolocation calls,
พวกเขารู้จักค้างคาวที่ใช้ echolocation ถึง 80% ซึ่งสามารถระบุตัวได้ด้วยเสียง echolocation พิเศษ
which we have come to call vocal signatures.
ที่ แตกต่างออกไปที่เรียกกันว่าลายเซ็นเสียง
There she goes.
และมิลเลอร์จะเทียบเสียงกับหน้าตาของค้างคาวในป่าที่ระงมไปด้วยเสียงอันเซ็งแซ่ได้อย่างไร ดังนั้นพวกเขาจึงนำงานกลับมาบ้าน
We're going to release this guy. Actually, he's going to release my finger, and
He released himself.
he released himself, and we're going to start recording right now.
Very good.
ขณะที่ค้างคาวบินวนรอบครัวและห้องนั่งเล่นในบ้าน
Same guy
ไมโครโฟนที่ไว มาก
around the outside of the dog every night.
ถูกเชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์เพื่อบันทึกลายเซ็นเสียงพิเศษ
And we've got his friends are out there.
ขณะที่สัตว์เลี้ยงของพวกเขาซึ่งเป็นนกฮูกที่มีชื่อว่าฮูตเตอร์ต้องอยู่นอกบ้าน
People have dogs, they have cats, they have hamsters, they have parakeets.
ค้างคาวกลับมีสิทธิ์อยู่ข้างใน บ้าน
I had bats in my house for 5 minutes at a time.
แคโรลินบอ กว่า บางคนเลี้ยง สุนัขและแมวหนูแฮมสเตอร์
They're clean, and so
นกแก้ว แต่เธอเลี้ยง
for them to be here is not a problem.
ค้างคาวไว้ในบ้านนาน 5 นาทีต่อครั้ง
There you go.
พวกมันเป็นสัตว์สะอาดจึงไม่เป็นปัญหา
Go join your friends. There he goes.
There he goes.
Oh yeah, there goes.
There they are. There they go. They came right at us. That one really
และด้วยระบบเสียงเคลื่อนที่
zoomed in.
พวกเขาจึงสามารถระบุตัวค้างคาวที่บินผ่านไปได้ในป่า
I've seen a couple bats go by.
หรือแม้แต่ที่บินสูงขึ้นไปหลายสิบเมตร
He circled.
โดยไม่ต้องจับหรือมอง
Actually, you can collect the signals and include them in the lab.
เห็นเป้าหมายแต่อย่างใด
Haven't found the naked back bat yet.
There they go. Boy, some nice signals there.
Wow.
นักวิทยาศาสตร์ให้ความสนใจกับค้างคาวมาก เนื่องจากค้างคาวนั้นสำคัญต่อความอยู่รอดของป่า ต้นคาลีอันดรานี้อาจจะไม่รอดถ้าหากปราศจากการช่วยเหลือของค้างคาว ดอกไม้ที่เบ่งบานในตอนกลางคืนจำนวนมาก อาศัยค้างคาวช่วยในการผสมเกสร ท่ามกลางความมืดมิด พวกมันจะทำในสิ่งที่ผึ้ง ผีเสื้อและนกทำในช่วงกลางวัน ที่ประเทศปานามา เอลิซาเบธ คาลโกได้ค้นพบสิ่งที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน
Oh, look at this, look at this, look at this. This is amazing. <laughs> Big party. A big party, <laughs> right? I had never seen so many bats in one spot.
เธอไม่เคย เห็นค้างคาวมากมาย ขนาดนี้ในบริเวณเดียว
So this whole tree was surrounded by a cloud of bats that were swirling in and out of the tree, and all these rustling noises of animals landing and picking fruits.
ทั้งต้นนั้นมีแต่ค้างคาวที่บิน เข้าบินออก และเสียงของค้างคาว ที่กำลังกิน อาหาร เธอรู้สึกประทับใจมาก
I was completely intrigued. And
อุปกรณ์บันทึก Echolocation ของเธอส่ง
my echolocation recording device told me, tuck, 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 tuck.
เสียงดังชักชักชัก
There were echolocation calls all the time when the bats were flying around and picking fruits.
มีเสียง Echolocation ตลอดเวลาเมื่อ ค้างคาวบินไป รอบๆและเก็บผลไม้ เธอค้นพบว่าค้างคาวกินผลไม้เหล่านี้ใช้ Echolocation และการดมกลิ่นเพื่อหาอาหาร
Bats are so good in
คาโก้บอกว่า ค้างคาวนั้นไม่เพียง
not only detecting scent, but also discriminating scent,
แต่ตรวจจับกลิ่นได้ แ ต่ยังแยกแยะได้ดีอีกด้วย
that I try to learn from them, and I can now discriminate
เธอเองก็พยายามเรียน รู้ และสามารถแยกแยะกลิ่นได้ ด้วยตัวเอง
the favorite figs that the bats eat here by their scent myself.
บางทีเธอพยายามทำตัวเหมือนกับ ค้างคาวเพื่อช่วยทำความเข้าใจ
I try to always envision to be a bat at some <laughs> point, and that helps a lot in understanding the animals.
เรื่องของพวกมัน
And just wait a little moment, I'll be there, and soon you're going to get it. You want to have this wonderful piece and have a bite. Yes. Oh, pretty, yes.
ค้างคาวนั้นใช้กลิ่นเพื่อแสวงหาต้นไม้ที่มีผล แต่พวกมันใช้ Echolocation เพื่อหาและคัดเลือกรางวัลสำหรับตัวเอง ในกรณีนี้คือผลไม้ที่เรียกกันว่า ไพเปอร์ สายพันธุ์ค้างคาวกว่า 70 ชนิดอาศัยอยู่ที่นี่ การศึกษาของคาวโก้นั้นนำเธอมาสัมผัสกับพวกมันเกือบทุกตัว
She stinks. I don't believe this.
คาวโก้บอกว่า
They have a wonderful scent.
ค้างคาวตัวนี้เป็นค้างคาวที่ค่อนข้างหายาก
The male is It's still... Don't you want to have a sniff? This bat, which has been regarded as a rather rare bat, we know that it occasionally eats cave birds.
มันกินตั๊กแตน บ้างเป็น ครั้งคราว แต่เธอ ไม่รู้จริงๆ
We have no idea
ว่ามันอยู่ที่ไหน
where it really lives, how it's hunting.
ออกล่าอย่างไร
We even have no clear idea where the bat is roosting.
และก็พัก อาศัยที่ไหนซะด้วยซ้ำ
So we are trying to figure out
เธอพยายามจะ ศึกษาประวัติของมัน
its life history, basically.
และโอกาสเดียวที่ทำได้ก็
And to do so, the only chance we have is radio tracking.
คือ ตาม สัญญาณวิทยุ
Oh, this sticks very good. So this is a little reward for all the stress now, because I always try to be nice to them before they go so that they have at least some nice memories of us. <laughs> Yeah, that's a good open space, and
ด้วยเครื่องรับสัญญาณ
you can
วิทยุ
turn on your
นักศึกษาของคาว โก้ชื่อนีนสเฟนจะใช้เวลาอีก
radio tracking because you should get the direction that the animal goes
12 ชั่วโมงข้าง หน้าติดตามค้างคาวผ่านความมืด
before we release it. Come on.
ค้างคาวหูกลมใช้ echolocation และเสียงในการจับเหยื่อ นี่คือโอกาสที่นีนส์จะได้เห็นภาพการทำงานที่แท้จริงอย่างหนึ่ง สัญญาณวิทยุช่วยบอกเธอว่าค้างคาวหยุดอยู่กับที่หรือกำลังบินอยู่
Tonight she's flying a lot. Every half an hour she's flying for about 10 minutes.
ในเวลาที่เหลือมันจะห้อยตัวและรอคอย รอคอยเพื่อให้สัญญาณอาหารมื้อค่ำดังขึ้น และเมื่อตั๊กแตนส่งเสียงเรียกคู่ ค้างคาวก็คอยฟังอย่างตั้งใจ
So great to have this pulse rate because you just can know if she's active or not. This is very great.
ไม่ว่าจะกินแมลง กระจายเมล็ด หรือผสมเกสร ค้างคาวก็มีบทบาทสำคัญต่อความแข็งแรงของป่าเขตร้อน แต่ทั่วไปในอเมริกากลาง ป่ากลับถูกโค่นลงเพื่อการพัฒนาและทำไร่ สิ่งเหล่านี้ส่งผลทำให้ประชากรค้างคาวลดน้อยลง แต่สายพันธุ์หนึ่งกลับยังมีชีวิตอยู่ได้ ค้างคาวดูดเลือดธรรมดามีชีวิตอยู่ได้เป็นอย่างดี ฝูงปศุสัตว์ทำให้การหาอาหารง่ายดายขึ้นมาก และถ้าหากว่าพวกมันมีปัญหามากเกินไป ก็มีเป้าหมายอื่นๆอยู่ใกล้ๆ เลือดมนุษย์ก็เป็นอาหารยอดนิยม ค้างคาวดูดเลือดเคลื่อนไหวอย่างระมัดระวังรอบๆตัวเหยื่อที่มีร่างกายใหญ่โตกว่ามันถึง100 เท่า ด้วยการใช้จมูกที่ไวต่อความร้อนในการนำทาง พวกมันบินเข้าไปใกล้จุดที่สนใจ พวกมันจะรีบร้อนกินอาหารแล้วขับถ่ายออกมา ถ้าหากไม่ทำเช่นนั้นก็จะมีน้ำหนักมากเกินจะบินหลังกินอาหาร ในที่สุดการดูดกินเลือดก็สิ้นสุดลง ค้างคาวดูดเลือดนั้นได้ก่อให้เกิดความกลัวและความเชื่อในสิ่งลี้ลับไปทั่วโลก บางทีตำนานและปริศนาที่รายล้อมรอบตัวมันกลายเป็นสิ่งที่ยับยั้งไม่ให้เราชื่นชมกับค้างคาวในแบบที่พวกมันเป็น เราได้รู้แล้วว่าค้างคาวนั้นมีประโยชน์
All warm and furry.
และในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาความสนใจต่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่น่าทึ่งเหล่านี้ได้เพิ่มพูนขึ้น รวมทั้งความนิยมในตัวของพวกมันอีกด้วย เจ้าแห่งยามวิกาลและผู้พิทักษ์ป่า ค้างคาวนั้นไม่น่ากลัวเลยสักนิดเดียว พวกมันเป็นส่วนสำคัญของมรดกทางธรรมชาติของเรา เป็นส่วนหนึ่งที่เราไม่อาจยอมที่จะสูญเสียไป
ด็อกซิล่าคืออะไร
Doczilla ที่สุดของสตรีมมิ่งสารคดีพากย์ไทยดูได้ไม่จำกัดทุกที่ทุกเวลา โหลดเลย
ทุกที่ในโลกล้วนมีเรื่องราวเล่าขานและความสัมพันธ์ระหว่างกัน
โหลดแล้วนะ
Doczilla.